กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวเตียงสิพาพี่พาน้องไปทางเมืองพีนพี่น้องเนาะ ไปทางบ้านนาทองพี่น้องเอ้ย เมืองพีน แขวงสะหวันนะเขตเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือสิไปหาสาวนางพี่น้องเอ้ย สาวนางที่บ่าวเตียงเคยถ่ายคลิปตั้งแต่หลายมื้อก่อนพู้นแหละ ที่ลาวเอาน้ำให้ลูกกินแทนนมหั้นนะพี่น้อง ลาวบ่มีเงินซื้อนมให้ลูกกินนั่นแหละพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็คือมีทั้งแม่แป้งพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้ฝากเงินมาให้บ่าวเตียง แม่แป้งกับคุณยาย ยายเล็กลาลี่เนาะ เพิ่นฝากเงินมาให้บ่าวเตียง แล้วก็ซื้อเครื่องซื้อของซื้อผ้าห่มเป็นสาดที่นอนหมอนมุ้งหั้นแหละ ไปให้ลาว แล้วก็นมลูก แล้วก็ข้าวลูกลาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็ข้าวสารพร้อมพี่น้องเอ้ย วันนี้บ่าวเตียงก็ได้ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าอยู่หลังรถเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิเอาเข้าไปให้ลาวมื้อนี้พี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าสิเจอลาวหรือบ่ เพราะว่าบ่าวเตียงก็บ่ได้นัดบ่ได้แนะ บ่มีเบอร์บ่มีหยังเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ไปแบบซุ่มๆ ไปเลยพี่น้องเอ้ย โอเค ไปลุ้นไปเบิ่งไปชมนำกันเลยว่าลาวสิอยู่เฮือนหรือบ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็บ่าวเตียงก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มีนี่แหละเครื่องของก็หลายพอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ผู้บ่าวจันทร์นำหน้าไปเลยพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นหิ้วไปเลย หลายเติบอยู่เนาะ พวกที่นอน พวกสาด พวกหมอน พวกมุ้ง ผ้าห่มพี่น้องเอ้ยเนาะ ลมเข้าก็ต้องขอโทษขออภัยนำพี่น้อง ลมแฮงมื้อนี้เนาะ อากาศหนาวๆ พี่น้อง หนาวแล้วแหละ มากับบ่าวจันทร์คือเก่าพี่น้องเอ้ย จัดสุดใหญ่ว่าจันมื้อนี้
ใหญ่เลยมื้อนี้เนาะ
โอ้
ผ้าก็
ผ้าห่มสามผืน
ผืนใหญ่
หมอนสามสาดซอง เนาะแล้วก็ พวกนมลูกเพิ่นแล้วก็มุ้งพี่น้องเอ้ย ยังเอามาบ่เบิดเนาะพี่น้องเนาะบ่ ต้องไปเอาอีกรอบหนึง มันมีข้าวสารพร้อมพี่น้องเอ้ย บ่จันพิลึกแท้เนาะ <laughs> สุดใหญ่ไฟกระพริบบ่ <laughs> รถเข้าบ่ฮอดพี่น้องเอ้ยต้องถือแบบที่แหละลุงตุงต้วยแบบที่แหละเนาะ โอ้ยลมหนาววีวีพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทั้งแม่แป้งเพิ่นก็บอกให้ซื้อผ้าห่ม มาเนาะเพราะว่ามันอากาศมันหนาวเลยพี่น้องเอ้ย เพื่อนซานลานแป้นแล้วก็ มันค่อนข้างนะว่าง่ายก็ได้ สบายดีมีคนอยู่เฮือนบ่ โอเคนะพ่อแม่พี่น้องวันนี้เราก็ มาเอาข้าวพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เอาข้าวเอามีปลากระป๋องเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ บ่จันสิเป็นคนแบกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เนาะ
โดย
เพราะว่าเพิ่น แข็งแรง <laughs> บ่เตียงว่าแข็งแรง
แข็งแรง พลังบ่ดีบ่ว่าเตียง
เตียงแอวเคล็ดเลยแบกหลายโพด ข้าวกะมัน ไฟฟ้าบ่มาเพิ่นบ่ได้เล่นพี่น้องเอ้ย มัดเอาเนาะไปลุยบ่จัน ภาพก็สิบ่แจ้งนี่เนาะพี่น้องคือ มันลม หนาวแล้วก็มืดครึ้มๆคือฝนสิตกสิหยังหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เนาะเพราะว่า มันคือช่วงที่พายุเข้าหรือจั่งใดบ่เตียง มันหนาวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ลมพัดวีวีอยู่ ซื้อผ้าห่มมาให้เลาก็ถูกต้องอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เข้ากับบรรยากาศเนาะ ว่าช่วงนี้ก็ช่วงหน้าหนาวแหละ ฟังเบิ่งอีกจัก 2-3 มื้อเนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่เตียงสิเฮ็ดคลิปเปิดรับ บริจาคซื้อ ผ้าห่มไปแจกเนาะพี่น้องเนาะ ตามชนบทตามภูเขาพุ่นแหละ เพราะว่ามันหนาวแล้วช่วงนี้ เอาผ้าห่มไปหาแจกให้พี่น้องเรา พอเพิ่นได้ ห่มพอได้คลาย ความหนาว วางไว้รถหั้นก็ได้ว่าจัน รถไถไผรถไถเฮือนเราบ่นี่ รถไถน่ะบ่าวบ่โอ้ย <laughs> คือมาจอดตันนะเฮือนคักแท้สะดอก โอ้แต่งไว้แก่ไม้ได้นี่เนาะ โอเคเนาะพี่น้อง รอเพิ่นขึ้นมาจากทุ่งนาพู้น เห็นหลานเพิ่นไปนำอยู่พี่น้องเอ้ย ขึ้นมาแล้วบ่ล่ะ ขึ้นมาแล้วโอ้เพิ่นลงทุ่งนาพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องแล้วก็ขึ้นมา เป็นที่เรียบร้อยเนาะ สบายดีสาวนาง สบายดีสบายดี <laughs> สบาย ขึ้นมาจะใช้ฮะ โดยไปขึ้นทางเฮือนก่อน โอเคเนาะพี่น้องก็เพิ่นก็ให้ ลงไปทุ่งนา เพิ่นก็ให้ลงไปทุ่งนาเพิ่นให้น้องชายเพิ่นเอาลูกท่าเอาได้เนาะเพิ่นก็ โดย พี่น้องนี่มันก็บ่มีหม้อง วางเนาะ มันก็ผ้ามันจะมืดๆแน่พี่น้องเอ้ยฝนก็จะตกมื้อนี้ ทิ่มข้างในเราก็ได้บ่จัน ไปหั่นแหละ มันมีข้าวพร้อมเนาะพี่น้องมีข้าวแล้วก็มี สาดสามสองผืน ไปหั่นแหละก็ได้ <laughs> หล่นทางเขา เข้าป้ามันนี่ก็ได้บ่เป็นหยังดอกเนาะ
มันเป็นไม่ได้
มันยกขึ้นบ่ได้ ยับมาพี่นี่คนนี้ไหมนี่ ตึ๊ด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 สิเข้าเสือจัง โอเค หนึ่งเข่าบ่นะจู้ไฟหนึ่งเข่าบ่
ข้าวแล้วแล้ว
โดยได้ยังกินแรงมื้อนี่
กินผักบอง
กินผักบุ้ง โอ้ตาย ว่าปานกระต่ายแท้เนาะ นมมันนั่นก็ยังกินนั่นคือเก่าบ่นั่นน่ะ
กิน
นมกระป๋องหั่นใด
อันนี้น้ำท่งนี่พวกนี้ปะแล้วกินแต่น้ำบัดนี้
กินแต่น้ำซื่อๆอันนี้
โดย
นมแล้วก็ซอยเพิ่นก็กินบ่ ไปซื้อมาให้กินบ่ล่ะอ่ะแกะให้เพิ่นกินมึงด้วย
บ่ฮู้
ผัวเจ้าไปไสซะ
กองข้าว
อ๋อ
ทำบ่ทันแล้ว
อ๋อ
ก็
แกะให้เพิ่นดูเจาะหลอดให้เพิ่นดู
โอ้
เอากินกินละกิน โอ้ยพี่น้องเลย
มันเป็นดูด นี่นะ
ดูดดูดดูละดูดได้อยู่ดอก
ดูดได้ก็
ยังดูดบ่เป็นนะมั้งแล้วก็ เอา
บ่ค่อยดูด
บ่เคยกินบ่ เช็ดเอาล่ะเช็ดเอาเช็ดเอา เช็ดเอา นี่อันนมก็ซื้อมาให้ นี่แบบนั้นบ่เจ้ากินแก้เบิ่งดูแก้เบิ่งดู เห็นบ่
แบบนี้
ฮะ
แบบนี้
เล็กตัวเย็น เป็นหยังข้าวก็แม่นอยู่บ่ นี่เนาะอยู่ นี่พี่น้องเฮาบ่เตียงก็ได้ซื้อมุ้ง มุ้งแล้วก็ พื้นที่มันก็คับแคบหน่อยหนึ่งเนาะ หมอน3หน่วยแล้วก็ ผ้าห่ม3ผืนพี่น้องแล้วก็สาด2ผืนเนาะแล้วก็ มีแก๊ส1ปลากระป๋อง พี่น้องแพ็ค1แล้วก็นมเล็กซอย2แพ็คให้ลูกเนาะ แล้วก็นมเด็กตู้เย็น2กล่องข้าว2กล่อง แล้วก็ข้าวสาร1กระสอบเนาะพ่อพี่น้อง ไว้ให้เรากินกับลูกกับเต้าเรา นอนกลางคืนบ่หนาวบ่โทบ่นี่
หนาวจนกัง
บ่ อ๋อ โดย ลมพัดวีวีเลยเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย บ่ได้มีแนวกินแลงใช่บ่มื้อนี้
มีแต่ผักบุ้งนั่นแหละ
มีแต่ผักบุ้งฮะกินอันนี้เพิ่นก็กินอยู่บ่ มีนี่ก็
กินอยู่
<laughs> จักสิซื้อหยังมาให้เนาะเพราะว่า เพิ่นก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ตู้หยกตู้เย็นก็บ่มีแต่ซื้ออัน แนวมันบูดมันเน่าก็มันไว้หึงบ่ได้เนาะมีแต่ซื้อมา มีหรือว่ามาม่านี่แหละกับปลากระป๋อง ส่วนหลายก็สิเน้นบ่เตียงสิเน้นพวกผ้าห่ม เนาะมาให้เราเพราะว่าช่วงนี้มันหนาวเนาะพี่น้องเอ้ยหนาวแล้วนอนกลางคืนเนาะ
หนาว
โดย หมอน้อยมันบ่ได้ให้บ่
หายและหนาว
ให้บ่ อ๋อผ้าห่มก็พอกันอยู่บ่กันนอน
ผ้าห่มก็พร้อมกันอยู่ตูมนั่นแหละ
ที่นอนนั่นก็นอนแป้นนอนสาดนะบ่นอน
นอนชาดบ่ได้มีที่นอน
โดย ข้าวเพิ่นก็กินอันนี้บ่หมอน้อย
กินอันนี้
อ๋อ โดย พี่น้องเพิ่นก็อยู่กันนี่แหละ น้องชายคนหนึ่งแล้วก็ผัวแล้วก็ลูกสองคน แต่ว่าห้าคนเนาะครอบครัวอยู่นี่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ บ่ได้มีหยัง นี่หม้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็หม้องล้างถ้วยล้างบ่วง น้ำไปเอาใช่นะเจ้า
ไปหาบเอาอยู่พุ่น น้ำบาดาลลุง
หาบ น้ำบาดาลลุง
โดย
อ๋อไปเอาน้ำพี่น้ำน้องเนาะ
โดย
มุ้งก็มุ้ง
มุ้งนี่เพิ่น
มีอยู่กลางบ่
กลาง
อีนางนี่จักปีนะวะ
2 ปีแล้ว
2 ปีหมอนั่นจักเดือนนะหมอนั่น
4 เดือน
ก็ได้4 เดือนโอ้โดย2 ปีแสดงว่าห่างกันปีปลายก็แม่นนั้นมีหมอนั่นเลยเนาะ ก็แบบอันเจ้าอายุ20 ปีใช่ป่ะเจ้าป่ะ
โดย
โอ้ยังน้อยๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่น้อยหนึ่งลูกสองคนแหละ20 ปีเอง โอ้ บรรยากาศก็ ครึ้มๆพี่น้องเอ้ยคือฝนสิตกคือพายุสิเข้าเนี่ยเนาะมันก็หนาวพี่น้องเอ้ย อยู่ริมทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่นอกทุ่งไร่ทุ่งนาพี่แหละ ใช่บ่ล่ะขนมเพิ่นกินอยู่บ่ขนม นี่ขนมละนี่ อ่ะ ขนมเด้อ กินเป็นบ่ แสดงแตะข้าวเพิ่นกินหยังอันนี้ แบบกินข้าวเพิ่นกินได้บ่
กินแต่ข้าว
ข้าวนี่ก็กินได้บ่
กินได้
กินน้ำผู้ใหญ่เห็นได้
กินหมด พริกก็กินหมด
กินมะพริกก็จำได้บ่นี่
จำได้หมด
ปาโธ่ เก่งแท้ โอ้ เด็กน้อยๆก็ จำมะพริกได้เลยเนาะพี่น้อง กินด้วยล่ะแกกินด้วย
ฮะนี่ล่ะ
แกให้เพิ่นกินด้วยส่วนใช้ที่อย่างนั้นแต่มึง กินเป็นบ่ แกกินด้วยหั่นล่ะ เราก็ แต่ตัวอย่ากินหลายเด้อ กินหลายแล้วเป็นหวัดเด้เพราะว่ามันยามหนาวครับ ไอบ่แห้งแล้วแม่ตัวสิหาซื้อยามาให้กินอีก เอา ຊັ້ນດຽວບ່າວຕຽງຊິເອົາເງິນໄວ້ໃຫ້ 100,000 เด้อ ไว้ให้เจ้า
ໂດຍ.
ໄປຊື້ຫືດຊື້ຢາ ຫຼືວ່າຊື້ນົມຊື້ຫຍັງໃຫ້ລູກເຈົ້າກິນຫັ້ນແຫຼະເນາະ ເວລາມັນເບິດມັນຫຍັງກະ ເງິນຈາກເຫຼືອຊື້ຂອງນີ້ແຫຼະ 100,000 ກີບ ອ່ະ ສະນາງ ເປັນເງິນຂອງແມ່ແປ້ງ ຍາຍເລັກລາລີເດີ ຝາກໃຫ້ເຈົ້າອວຍພອນໃຫ້ເພິ່ນແດ່ ຂອບມຸກຂອບໃຈເພິ່ນແດ່.
ຂອບມຸກຂອບໃຈເດີ ຢູ່ດີມີ ຂອບໃຈເດີ ສຸຂູສຸຄົນ ໃຫ້ຫາເງິນໄດ້ສຸຂູສຸຄົນ ຢູ່ດີມີແຮງ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ເອົາ ຊະ ຈັ່ງໃດຂ້ອຍບໍ່ກວນເດີບັດນີ້ເດີ.
ໂດຍ.
ຂ້ອຍຊິຂໍໂຕເມືອກ່ອນແຫຼະເນາະ ເຮົາກະ
ໂດຍ.
ຟ້າວໄປຫາເຮັດຢູ່ເຮັດກິນ ໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ. ເຮັດແລງເຮັດງາຍເນາະ ມັນກໍຄ່ຳແຫຼະ ຕອນແລງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ກໍໄດ້. ບ່າວກັບກ່ອນເດີຫຼ້າເດີ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ. ເວົ້າກໍບໍ່ເປັນ ກິນຢ່າງດຽວ. ໂອເຄ ລະບ່າວກັບກ່ອນເດີ. ເຂົ້ານີ້ໄດ້ໃຫ້ຜົວເຈົ້າຍົກຂຶ້ນເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ກໍບ່າວຕຽງຊິຂໍໂຕເດີນທາງກັບກ່ອນ ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເດ້ເນາະ. ໄດ້ເອົາເຄື່ອງມາມອບໃຫ້ລາວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກໍຢູ່ໃນເຮືອນຫຼັງນ້ອຍນີ້ແຫຼະ ກັບຜົວ ແລ້ວກໍລູກສອງຄົນ ແລ້ວກໍນ້ອງຊາຍອີກຄົນໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລາວກໍບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງນອກຈາກເຮືອນຊານນີ້ເນາະ. ດິນກໍອາໄສດິນເພິ່ນຢູ່ ທັງປ້າທັງລຸງເພິ່ນເນາະ ພີ່ນ້ອງ. ກໍຖືວ່າຂັດສົນຢູ່ຫຼາຍຢ່າງຢູ່ ລາວກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຕ້ອງຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນເນາະ ທາງແມ່ແປ້ງ ແລະ ຄຸນຍາຍເລັກລາລີ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທີ່ເພິ່ນໄດ້ສົ່ງເງິນມາໃຫ້ບ່າວຕຽງ ໄປມອບເຄື່ອງໃຫ້ລາວໃນມື້ນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ກໍບ່າວຕຽງກໍຊິຂໍໂຕເດີນທາງກັບກ່ອນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກໍຕ້ອງຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທັງແມ່ແປ້ງ ແລະ ຄຸນຍາຍເລັກລາລີ ພີ່ນ້ອງ ທີ່ເພິ່ນໄດ້ຝາກເງິນມາໃຫ້ບ່າວຕຽງ ຊື້ເຄື່ອງຊື້ຂອງ ຊື້ເຂົ້າສານອາຫານແຫ້ງ ຫຼືຜ້າຫົ່ມຜ້າແພມາໃຫ້ເພິ່ນໃນມື້ນີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂໍໃຫ້ເຈົ້າຈົ່ງຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງ ຂໍໃຫ້ຢູ່ເຢັນເປັນສຸກ ສຸກກາຍສຸກໃຈໄປຕະຫຼອດຊີວິດ ນອນຫຼັບໃຫ້ໄດ້ເງິນໝື່ນ ນອນຕື່ນໃຫ້ໄດ້ເງິນແສນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບຈົນບ່າວຕຽງຈົນຈົບເນາະ ໂດຍຕະຫຼອດມາກໍຄືກັນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ກໍບ່າວຕຽງກໍຊິຂໍໂຕເດີนทางກັບກ່ອນພີ່ນ້ອງ ມັນຄ່ຳແລ້ວເນາະ ມັນເພື່ອຊິຮອດບ້ານບ່າວຕຽງກໍໄກພີ່ນ້ອງເອີຍ ປະມານເກືອບ 100 ຫຼັກພຸ້ນແຫຼະ 100 ຫຼັກພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ 100 ຫຼືວ່າ 100 ກິໂລພີ່ນ້องเอ้ย ໄກຢູ່ພໍສົມຄວນເນາະ ເພື່ອເມືອຮອດບ້ານກໍອາດຈະມືດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼືວ່າ 8-9 ໂມງແລງພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕ້ອງຂໍຂອບມຸກຂອບໃຈ ຫຼືວ່າຂອບບຸນຂອບຄຸນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບບ່າວຕຽງຈົນຈົບໂດຍຕະຫຼອດມາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທີ່ບໍ່ເຄີຍປະເຄີຍຖິ້ມກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕ້ອງຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນ ຂໍໃຫ້ເຈົ້າຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງ ໃຫ້ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ. ນອນຫຼັບໃຫ້ໄດ້ເງິນໝື່ນ ນอนຕື່ນໃຫ້ໄດ້ເงิນແສນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຳລັບມື້ນີ້ກະບ່າວຕຽງຊິຂໍຕົວເດີນທາງກັບກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຊິຂໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປເດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍເນາະ ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ.